ไอ้ทีแรกก็นึกว่าเรียนรู้บทเรียนแล้วนะ นึกว่าจะไม่เป็นไรแล้วแท้ๆ แต่พอเจอกับสิ่งนั้นอีกรอบ ก็พังไม่เป็นท่าเลยแฮะ ไอ้อีกส่วนหนึ่งของเราที่พยายามวิ่งหนีมันอยู่ตลอด สุดท้ายมันก็กลับมาได้สักที แต่ครั้งนี้จะไม่ให้มันไปไหนอีกแล้ว วิดีโอนี้ขอขอบคุณ
คาลิเบอร์ คอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของตัวจริงตัวตึงจากหลายวงการมามากมาย ในรูปแบบที่ย่อยง่าย เข้าถึงได้ทุกที่และทุกเวลา ในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มการศึกษาที่ขาดหายไปของคุณครับ เลือกเอาเองเลยครับ ว่าอยากจะศึกษาในด้านไหน สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยเหมือนกันครับ
มันก็คงเป็นปกติของเราๆนะ ที่อยากจะเปลี่ยนสิ่งที่เป็น หลังจากที่สูญเสียใครสักคนไป บางคนอาจจะหันไปออกกำลังกาย บางก็อาจจะไปหางานอดิเรกใหม่ ไม่ก็ไปใส่ใจเพื่อนฝูงมากขึ้น หรือบางคนก็อาจจะปลีกตัวเองออกจากสังคมไป เพื่อค้นหาความสงบด้วยตัวเองก็ได้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า มันก็เพราะความเจ็บปวดนี่เองแหละ ที่เป็นแรงผลักดันให้เราเปลี่ยนตัวเอง ใช่เลย ที่ผมพูดมันมาจากความรู้สึกของตัวเองล้วนๆ เมื่อเราเจอกับความสงสัยในตัวเองมากๆ บางทีก็อยากจะสัญญากับตัวเองว่าเราจะไม่ให้ตัวเองมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อีกแล้ว ไอ้ความรู้สึกที่เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร มันผลักดันให้ตัวผมอยากจะเติบโตขึ้น มารู้ตัวอีกทีก็พยายามเรียนรู้กับทุกๆสิ่งที่พอจะเรียนรู้ได้ เอาตัวเองไปเจอกับสิ่งใหม่ รับมือกับสิ่งที่ไม่เคยมาก่อนเรื่อยๆ เพื่อจะสลัดตัวเองในอดีตออกไป แล้วเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิม ซึ่งบอกเลยว่ามันยากมากๆเลยแหละ แม้แต่ตอนนี้ก็ยังคงทำแบบนั้นอยู่ ไอ้ประโยคนี้ผมคิดว่าพวกคุณอาจจะเคยฟังจนเบื่อกันแล้วก็ได้ แต่ชีวิตมันก็มักจะชอบมีอะไรมาทดสอบเราอยู่ตลอด จนกว่าคุณจะได้บทเรียนกับสิ่งที่เจอจริงๆ และหลังจากที่เจอกับความผิดหวังมา มันก็จะมีช่วงเวลาที่ทำให้เราเดินหน้าได้อีกครั้ง ไปเรียนรู้ผู้คนใหม่ๆ รู้จักกับผู้คนใหม่ๆ แรกๆมันก็สงบดี ชิลดี ผ่อนคลายดีมาก แต่อยู่ดีๆ ก็เริ่มกลับมากังวลอีกแล้ว เริ่มควบคุมอะไรไม่อยู่เหมือนเดิม จนกลายเป็นเหมือนว่าคาดหวังอะไรกับคนรอบข้างเยอะขึ้น เยอะขึ้น ความมั่นใจที่เคยมีก็พังทลายลงไปต่อหน้าต่อตา พอมารู้ตัวอีกทีทุกอย่างมันก็พังไม่เป็นท่าหมดเลย ความหงุดหงิดความสงสัยมันก็ก่อตัวขึ้นในใจ รู้สึกเหมือนว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง เหมือนเล่น roller coaster เลย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวกรี๊ดเดี๋ยวตกใจ เดี๋ยวร้องไห้ ทุกอย่างปะปนกันไปหมด แถมลึกๆแล้วก็รู้อยู่แก่ใจด้วยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งมันก็เหมือนกับการเยียวยาทั่วไป ถ้าเรารู้และยอมรับว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้ว ยิ่งรู้เร็วก็ยิ่งรักษาได้เร็ว แต่มันก็พูดไม่ได้หรอกครับว่าไอ้ความรู้สึกแย่ๆกับตัวเองที่มันเกิดขึ้นมา สำหรับตัวผมเองมันก็เหมือนกับว่า เรารู้สึกเหมือนแบบไปทรยศตัวเองในเวลาที่ผ่านมาเลยเหมือนกัน ไม่รู้มีใครเคยเป็นไหมนะ เวลาเราแบบอกหักหรือว่า สูญเสียใครไปสักคนหนึ่งในชีวิตเนี่ย คำถามแบบนี้มันก็จะผุดขึ้นมาในใจเสมอ กลับมารู้สึกแบบนี้อีกแล้วเหรอวะ ทำไมปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วเนี่ย หรือว่าเรายังไม่ดีพอวะ มันต้องมีจุดไหนที่เราสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ดิ ถ้ามันยังไม่ดีแสดงว่าเรายังพยายามไม่พอหรือเปล่านะ ความคิดลบๆ ความคิดโทษตัวเองต่างๆ มันก็เต็มหัวไปหมด สุดท้ายก็มาจบตรงความรู้สึกว่า ตัวเองยัง ดีไม่พอสักที รีบร้อนที่จะเอาตัวเองออกจากตรงนี้ให้ได้ จะได้รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขกับตัวเองได้อีกครั้งสักที แต่เมื่อทำแบบนั้นไป อะไรๆมันก็ดูแย่ลงแทน ยิ่งพยายามหนีมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งชัดเจนขึ้น เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าทำไม แผลที่มีมันถึงได้บาดลึกขนาดนี้ จนกว่าเราจะเข้าใจมันจริงๆ ว่ามันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร เข้าใจและมองเห็นมันแบบเป็นกลางจริงๆ ไม่โทษตัวเอง ไม่เข้าข้างตัวเองมากจนเกินไป ผมยังคิดเลยนะครับว่า ถ้าเราสามารถซื่อตรงกับตัวเองในทุกๆเรื่องได้มันก็คงดี อะไรหลายๆอย่างก็คงดีกว่านี้ ที่เราเสียใจจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มาเพราะอกหักหรือการสูญเสียคนรักก็ได้ มันอาจจะเกิดขึ้นเพราะตัวตนที่เราสร้างขึ้นมาระหว่างที่ได้อยู่กับคนคนนั้น มันถูกทำลายลงไปต่างหาก พวกความแข็งแกร่ง ความมั่นใจที่กว่าเราจะพยายามสร้างขึ้นมาได้ตั้งนมตั้งนานเนี่ย สุดท้ายก็เป็นเรื่องที่มันเปราะบางและละเอียดอ่อนมากกว่าที่คิดซะอีก ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็นึกว่าตัวเองจะก้าวข้ามความกลัว ความไม่มั่นใจได้แล้วแท้ๆ นึกว่าจะทนต่อการถูกปฏิเสธกับความผิดหวังได้แล้วซะอีก แต่ไม่เลย ความจริงเราก็แค่พยายามฝังความรู้สึกพวกนี้ไว้อยู่ลึกๆเท่านั้นเองครับ ไม่ว่าจะพยายามหนีหรือเปลี่ยนมันแค่ไหน ข้างในลึกๆแล้ว เราเองก็ยังเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ต้องการและโหยหาความรัก โหยหาความเข้าใจอยู่ดี ยังเป็นคนที่พยายามจะเยียวยาบาดแผลที่มันมาจากคนที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเรามาโดยตลอดเลยครับ สุดท้ายก็มองหาการถูกยอมรับจากคนอื่นๆอยู่ลึกๆ เพื่อชดเชยสิ่งที่ตัวเองในอดีตขาดหายไปอยู่ดีมากกว่า แต่ต่อให้ได้การถูกยอมรับจากคนอื่นมา มันก็เติมเต็มช่องว่างนี้ไม่ได้อยู่ดี จนกว่าตัวคุณเองเนี่ยแหละที่จะเป็นคนกลบมันด้วยความรักที่ไร้เงื่อนไข แล้วมันก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้และเข้าใจ ผมเองก็เพิ่งรู้ตัวเองเหมือนกันนะว่าที่จริงแล้ว เรายังรักตัวเองไม่ค่อยพอเลยฮะ เลือกแต่รักสิ่งที่ตัวเองภูมิใจอยู่อย่างเดียว ช่วงเวลาที่ตัวเองมีความมั่นใจ ช่วงเวลาที่ตัวเองประสบความสำเร็จ ช่วงเวลาที่ตัวเองทำถึง หรือทำได้เกินกับที่คาดไว้ แต่ลึกๆก็ยังปฏิเสธไม่ยอมรับด้านที่ไม่ดีของตัวเองอยู่ ไอ้ช่วงเวลาที่เราแบบพ่ายแพ้อ่อนแอ ช่วงเวลาที่เราโหยหาความรักมากๆ โหยหาความเมตตาจากคนอื่นๆมากๆ แม้จะรู้ว่าตัวเองเป็นแบบนั้น แต่ก็ยังเลือกที่จะไม่ยอมรับส่วนนั้นของตัวเองเลย มองมันเป็นข้อเสียที่ควรสลัดไปให้ได้มากกว่า โดยใช้คำว่าพัฒนาตัวเอง มาหลอกให้ตัวเองไม่ยอมรับสิ่งที่เป็นตั้งแต่ต้น โยนความรู้สึกทั้งหมดทิ้งไป จนกลายเป็นสิ่งที่พวกเราเรียกกันว่า toxic positivity เพราะมัวแต่กลัวว่าถ้าเรายอมให้มีความรู้สึก มีความคิดด้านลบ และแสดงความกังวล ความอ่อนแอของตัวเองไปให้คนอื่นได้รับรู้เมื่อไหร่ ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เรายอมรับว่าตัวเองอ่อนแอและไร้ความสามารถเมื่อนั้น ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถยอมรับมันได้ง่ายๆ แต่ถ้าเกิดเราสามารถให้ความรักกับตัวเองได้ ใจดีกับตัวเองได้บ้าง เหมือนที่เราทำกับคนอื่นๆ มันก็คงไม่ลำบากขนาดนี้ละมั้ง ผมเคยคิดนะว่าการรักตัวเองมันคือการดูแลตัวเอง แต่มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียว หลังๆมาก็เริ่มเข้าใจขึ้นว่าการรักตัวเองนั้นมันมีความหมายมากกว่าการทำให้ตัวเองสบายใจ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ อยู่ในที่ที่อบอุ่นหัวใจ ไม่ใช่แค่การรู้ว่าด้านที่ไม่สมบูรณ์ของตัวเองคืออะไร แต่ก็เลือกที่จะยอมรับมันได้ด้วย ไอ้เรื่องที่พวกเราขาดไปเนี่ย ความสุข ความโมโห ความเศร้า ความกลัว ความสงสัย ความอัปยศ ทุกๆสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งทั้งหมดนั่นแหละ การรักตัวเองจริงๆ มันคือการให้พื้นที่กับสิ่งเหล่านี้ โดยไม่ตัดสินหรือไม่พยายามปฏิเสธไม่ยอมรับมันไป เพื่อโอบกอดตัวเองเมื่อรู้สึกอ่อนแอ เชื่อในความสามารถของตัวเอง ว่าจะสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ และเติบโตขึ้น แม้จะไม่ง่ายเลยก็ตาม แทนที่จะละอายใจ มายอมรับมัน โอบรับมันด้วยความจริงใจ ยกตัวอย่างเช่น ใช่เลย ผมอยากให้คนอื่นมาชอบผมเยอะๆ แล้วมันทำไมอ่ะ มันก็ดีกว่าให้คนมาเกลียดใช่ไหมล่ะ โห คนนี้น่าอิจฉาจังเลยอ่ะ เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการอ่ะ แล้วยังไงอ่ะ เราก็อยากได้ในสิ่งที่เราต้องการได้เหมือนกัน มันก็ไม่ได้แปลกนี่นา การที่เรารู้สึกตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปขโมยของ ต้องไปช่วงชิงอะไรของคนอื่นมาซะหน่อย แทนที่จะละอายใจกับมัน ยอมรับมัน โอบรับตัวเองด้วยความจริงใจดีกว่าไหม และเมื่อเวลามันผ่านไป ความต้องการที่จะถูกยอมรับจากคนอื่นๆ มันก็จะลดน้อยลง แล้วคุณก็จะหันมามองที่ตัวเองมากขึ้น จัดลำดับความสำคัญของตัวเอง และสร้างขอบเขตให้กับตัวเอง บางครั้งก็มีผิดพลาดอยู่บ้าง กลัวอยู่บ้าง ไม่บ้างอ่ะ ก็เยอะเลยแหละครับ แต่ไม่เป็นไร จะสมบูรณ์จะเพอร์เฟกต์ไปอวดใคร อย่างน้อยแค่ตัวตนของเรายังอยู่ไม่หายไปไหน แค่นี้มันก็พอแล้วครับ และเมื่อเวลามันผ่านไป มันก็ตลกดีเหมือนกัน ที่ถ้าเรายิ่งเข้าใจตัวเอง ยอมรับตัวเองได้มากเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้าง มันก็กลับแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้นซะงั้น มันก็ฟังดูย้อนแย้งอยู่ แต่ว่าเราจะไม่สามารถเรียนรู้ที่จะรักตัวเองได้เลย ถ้าเราขาดคนอื่นๆไป ถ้าเราไม่เคยเจ็บ ไม่เคยโดนทำร้ายมาก่อน มันก็จะไม่มีช่วงไหนเลย ที่เราจะหันมามองบาดแผลที่ตัวเองมี อีกอย่าง มนุษย์เราก็เป็นสัตว์สังคม จะให้โดดเดี่ยวยังไงก็ได้ แต่ห้ามเดียวดายนะ การรักตัวเองมันไม่ใช่การพึ่งพาตัวเอง หรือพอใจในตัวเองอย่างเดียว แต่มันคือการรู้ว่าอะไรของเราที่มันสามารถเชื่อมกับคนอื่นได้ และอะไรของเราที่มันจะปฏิเสธตัวตนของคนอื่นออกไป มันคือการทำให้ตัวเองสามารถที่จะอ่อนแอ และปล่อยจอยกับคนอื่นๆได้ และรับรู้ว่าเราไม่ได้อยู่ลำพัง จนเราสามารถเรียนรู้ที่จะแบ่งปัน เข้าใจ ให้อภัยกับทั้งคนอื่นและตัวเองได้นั่นแหละ หลังจากนี้ก็ออกไปเป็นตัวเองที่เต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์ ความไม่ perfect เต็มไปด้วยข้อผิดพลาดต่างๆ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับการช่วยเหลือ และพบเจอกับผู้คนที่อาจจะมีความหมายและไม่มีความหมายกับคุณได้ แต่กว่าจะรักตัวเองได้จริงๆ มันก็ต้องใช้เวลานะ ความอดทนด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะมีบ้างที่เรารู้สึกว่าวันนี้เราทำได้ดีมาก เรามาได้ไกลสุดๆ แต่มันก็จะมีวันที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าถอยหลังกลับไปอยู่จุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเลย ไม่ก็ไกลกว่านั้นอีก ติดลบไปเลยก็มีเหมือนกัน แต่ก็จะเหมือนสิ่งดีๆ สิ่งที่มีความหมายในชีวิตของคุณทุกเรื่องนั่นแหละครับ มันต้องใช้เวลา ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบขนาดนั้น ที่คุณทำอยู่ ที่คุณเป็นอยู่เนี่ย มันก็ดีแล้ว แค่ทำต่อไปอย่าหยุดเพียงแค่นี้ก็พอครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ล่วงหน้าด้วยนะครับ รักเขาให้มากๆ แต่ก็อย่าลืมไปมองกระจก หันกลับมารักตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับ ขอให้มีความสุขในความรักนะ Spark MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ หากท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนช่องของเรา สามารถสนับสนุนได้ผ่านระบบ Super Thanks และระบบสมัครสมาชิกได้นะครับ ส่วนคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาสิ่งที่พวกท่านจะได้ก็คือมีสิทธิ์ได้รับชมวิดีโอก่อนใครเมื่อผมทำเสร็จแล้ว โดยที่วิดีโอตัวนั้นๆจะไม่มีโฆษณาใดๆมาคั่นกลางให้เสียอรรถรสในการรับฟังรับชมแม้แต่น้อยเลยนะครับ แถมยังมีสติกเกอร์น่ารักๆที่สามารถใช้ได้โดยตรงช่องคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะ ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ
Storytel แหล่งรวมหนังสือเสียงไว้มากมาย ที่ทุกคนสามารถฟังหนังสือเล่มโปรดของตัวเองได้ทุกที่ ให้เลือกฟังกันอย่างจุกๆไปเลยครับเหมาะสำหรับผู้รักในการอ่าน แต่ไม่ค่อยมีเวลาอ่านซื้อหนังสือมาดองไว้นั่นแหละครับ และไม่ใช่แค่นั้น Storytel ก็มีข้อเสนอให้กับผู้ฟังของ Spark MiND ทุกคน โดยการฟังหนังสือเสียง สอง เดือนแรกภายในราคาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจก็รบกวนกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ Storytel หนังสือเสียงในมือถือของคุณ
และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณครับ